ช่วงแอบส่องกองถ่าย
มาแล้วค่ะมาประจำการแอบส่องกองถ่ายนะคะ กับละครที่ชื่อเรื่องยาวๆค่ะ กับละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ โอ้โห ตายแล้วมีไม้คทาเสกมนต์ด้วยหรือเปล่าคะเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ และละครเรื่องนี้นะคะเป็นของผู้จัดแสนสวยค่ะ นั่นก็คือพี่แอน ทองประสมนั่นเองค่ะ และก็เป็นการโคจรมาพบกันเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับหนุ่มลูกครึ่งหน้าตี๋หนุ่มเจมส์มานะคะ ซึ่งมาประกบคู่กับสาวคิมคิมเบอร์รี่นั่นเองนะคะ โอ้โห ตายแล้วและในเรื่องนี้นะคะหนุ่มเจมส์มาเนี่ยรับบทเป็นคุณหมอสัตวรรษค่ะ และสำหรับสาวคิมเบอร์รี่นะคะ ก็รับบทเป็นคุณหนูอนุสนิยา คุณหนูสุดเปรี้ยวของเรื่องค่ะ
ก็นายไม่เซ็นสัญญาที่ฉันส่งไปให้ มันแสดงว่านายไม่คิดจะรับผิดชอบ
ซึ่งพระเอกนางเอกของเราเนี่ยก็มีเคมีแบบฟรุ้งฟริ้ง <laughs> เข้ากันสุดๆเลยค่ะ อย่างนี้นะคะต้องขอปรบมือดังๆให้กับผู้จัดคนสวยเลยนะคะ ที่จัดได้ลงตัวแบบสุดๆ ซึ่งฉากนี้นะคะ เปิดกล้องถ่ายทำกันมาก็ประทะคารมกันสุดฤทธิ์เลยล่ะค่ะ
ผมแค่ขออ่านสัญญาให้ดีก่อน
แน่ใจ
ใช่ คุณไม่ไว้ใจผม ผมก็ไม่ไว้ใจคุณเหมือนกัน
แต่ที่เห็นจะดึงดูดใจแฟนๆได้ไม่แพ้พระเอกของเรานะคะ ก็คือหนุ่มหล่อผิวเข้มนะคะ อย่างหนุ่มป๊อป Thakoon นั่นเองค่ะ ที่ขอสลัดคราบพระเอกมารับบทเป็นคุณอายังหนุ่ม โอ้ยขยุ้มหัวใจเจนะคะ ไม่รู้ว่าบทอาเนี่ยจะเป็นอาการรักหรือเปล่านะ
ก็เราจริงๆแล้วเราเป็นเจ้าหนี้เขาค่ะแล้วเขาก็ต้องมาคืนหนี้ให้กับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีหลายเหตุผลเครียดเรื่องหลายเหตุผลและหลายที่แล้วที่แบบผัดมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เราก็แบบไม่จ่ายเพราะว่าเราก็เชื่อว่าเราก็ค่อยๆทำไปอะไรเงี้ย
ไม่เดี๋ยวก่อนบอกก่อนว่าเป็นหนี้เท่าไหร่
60 ล้านครับ
รับบทเป็นอาครับอาโดยแบบสายเลือด ไม่ใช่โดยอายุนะจ๊ะนะครับผมในเรื่องผม30
และอาก็
เธออะไร28 อย่าจริง
บ้า 28 หรอ
เออ
เห็นได้เล่นแต่ละครพีเรียดพอได้เจอหนุ่มเจมส์สวมสูทผูกไทแล้วเนี่ย โอ้โห เทไม่เบาเลยนะคะยูน้ำหมากแทบย้อยเลยอะ แต่ในฐานะที่หล่อโดนใจเจนะคะอ่ะอ่ะอ่ะฝากถึงละครเรื่องที่ชื่อยาวๆเรื่องนี้หน่อยก็แล้วกันค่ะ
คุณไม่ไว้ใจ ผมก็ไม่ไว้ใจคุณเหมือนกัน น่าจะเป็นละครที่ชื่อเรื่องยาวมากนะครับผมฝากครับ
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
นะครับพูดทีต้องหายใจลึกๆนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเจอกับคิมเบอร์รี่ครับผม
ค่ะก็ฝากด้วยละกันนะนี่ก็เพิ่งเปิดกล้อง2คิวเองค่ะยังไงก็ติดตามข่าวสารของเราได้ตลอดนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ